เปิดประตูทองคำครับแชบ เป็นอย่างที่จะว่าประตูทองคำดีเดี๋ยวใจเบิ่งครับ มันสีทองนี้ครับนี่ผมตั้งสีทองมาให้จานิต้องพ่นให้ครับ มันได้กลายเป็นประตูประตูทองคำนะครับ <laughs> ไปเข้าไปด้านในดีกว่า ครับ อ่ะ คือดันมาไปวะ มันติดอย่างไรเหรอ อืมบ่เป็นอย่างครับปิดไฟปิดไฟเดี๋ยวเข้าด้านข้างดีกว่านะ เดี๋ยวเข้าด้านข้างดีกว่าครับเข้าฝั่งโน้นดีกว่าไป อ่าผมเสียพี่น้องเบิ้งอันนี้ครับ อ่าผมให้จานี่ต้องนะครับ เฮ็ดแนววางของนะครับเฮ็ดแนวไอ้ทำโต๊ะสำหรับซ่อมเครื่องสำหรับวางของครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจิตที่ทายเบิ้งเสื้อไผ่นะครับเนาะ ตัวนี้สำหรับอ่าซ่อมเครื่องครับสีเฮ็ดกวงๆเติบอยู่นะครับ อ่าหนึ่งสองประมาณซ่อมในสามเครื่องไอ้ผมเฮ็ดเพื่อไว้นะครับเพราะว่าผมสิเอาสร้างมาเฮ็ดซอยนะครับเนาะตัวนี้ผมติดต่อทับท่ามมานะครับคือว่าเฮ็ดคนเดียวไรผมกับเมอยเนาะพี่น้องเนาะ ผมจะจ้างจ้างช่างครับอ่ากับผมเป็นสร้างซ่อมเลยเครื่องโดยตรงหนอกนะครับเป็นสร้างซ่อมมอเตอร์ไซค์แต่ว่า เฮาก็มาฝึกหัดเอาเนาะบ่เป็นอย่างครับเพราะว่าเขามีพื้นฐานในการซ่อมมอเตอร์ไซค์มาแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้อืม สำหรับตัวนี้เดี๋ยวก่อนเอาเก้าอี้มาไว้นี่ก่อน อ่าโอเคครับ สำหรับตัวนี้สิเป็นไอ้สำหรับวางเลื่อยเครื่องนะครับที่ว่าซ่อมเสร็จ ไอ้เลื่อยเครื่องที่ว่าซ่อมเสร็จแล้วสิวางแถวบน ที่ว่ารอซ่อมจะวางแถวล่างแต่ว่าตอนนี้มันยังบ่เป็นระเบียบครับสังเกตว่าที่มีกระรอกน้ำมันพร้อม ก็มีถังอันข้าวสารน้ำ <laughs> บ่แม่นข้าวสารสีกเด้ข้าวสารเอาไปหุงครับนะอืม ครับ โอเค เดี๋ยวไอ้ให้จานนี้ต้องเฮ็ดห่านว่างของมันครบก่อนนะครับ ผมจะเคลียร์ของที่ว่าอ่านอกนอกประเด็นออกหมดเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมตั้งใจว่าจะทำเป็น ชั้นวางเลยเครื่องที่ว่าซ่อมเสร็จแล้วชั้นบนรอซ่อมไว้ชั้นล่างอย่างประมาณนี้คือยังบอกฟังเมื่อกี้เลยเนาะ ก็ที่ไว้ข้างๆกันกับไอ้ตัวซ่อมในเครื่องครับซ่อมเสร็จแล้วก็เอามาวางนี่ปั๊บเลยอ่ะประมาณนั้น ต่อไปครับต่อไปนี่ครับด้านนี้ครับ แฟบนี่ครับผมนะ ตัวนี้โต๊ะนี่ผมเสียดโล่งๆไว้ประมาณนี้ครับสำหรับเอาไว้แพ็คของแพ็คเครื่องแพ็คทุกอย่างแพ็คของส่งออนไลน์ทุกอย่างเลยครับ สินค้าทุกอย่างที่แพ็คตัวตัวนี้ครับนะเออลืมบอกไป ตัวนี่ผมเทียบเป็นเอ่อเป็นล้อเลื่อนทั้งหมดเลยครับเดี๋ยวจะให้ดูครับ นี่ครับผม ครับเป็นล้อเลื่อนครับ นะนี่ครับเป็นล้อเลื่อนสี่สี่ล้อเลย สี่สี่เป็นล้อล้อล็อกตัวล็อกล็อกล้อจะเป็นสองอันครับ สี่สี่โบแมนทั้งสี่ล้อเลยแค่สองอันตัวนี้ครับตัวนี้ครับ ครับผมตัวล็อกล้อนะ ครับตัวนี้ล็อก ครับ แพงนี่ครับนี่สองร้อยบาทนี่ครับตัวนี้นะแพงอยู่เอาของดีมาใส่เลยนะครับเนาะ อันมือนั่นกันครับ ล็อกล้อมาเลยครับนะเป็นแบบล็อก เป็นอย่างที่จังเฮ็ดแบบล้อเลื่อนตีเพราะว่าบางที่ เอ่อเวลาเขาเคลื่อนย้ายนะครับเข้าสิเดชสบายครับเคลื่อนย้ายสะดวกสบายเนี่ยล็อกล้อครับ ด้านในไปล้อมาเลยครับบอกนะครับ ล้อมาเลย ครับผม ตัวนี้ก็ไปล้อครับนะ ครับแล้วก็ ผมมีโครงการว่าเซตอีกหลายอันอยู่ครับนะสำหรับตัวว่างของ ที่ว่างพวกไอ้ของที่ว่า กีปะทะโอ้ อันนี้กีตาร์ไฟครับ <laughs> บริสองเมื่อกี้ มองก็ลอกเลยพี่น้องเลยครับบริเรียนมาหลายปีแล้วนะครับเนาะอืม เออบ่เกี่ยวกันนะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะเคี่ยวหมดหมดเลยครับพอเห็นสันมาของเสร็จแล้วจะขนของขึ้นนี้ขึ้นชั้นมาของหมดเลยแล้วก็เคี่ยวให้โล่งครับผมเนาะ เอ่ออันนี้เป็นเครื่องที่ว่าผมสั่งมาครับอันนี้ผมคนเข้าไปด้านในส่วนหนึ่งแล้วอันนี้คนคนยังบ่แล้วครับพอดีเฮ็ดคลิปก่อนมันสิคำมันสิ มันสิเบิดแสงก่อนก็ได้เฮ็ดคลิปก่อนดีกว่าแต่ที่มีผม New west นะพี่น้องนะครับ New west สี่แปดแปดพัดผมก็ขายอยู่ตลอดครับขายดีตลอดนะครับไม่ต้องห่วงเลย สี่แปดแปดพัดแล้วก็หกหกแปดแปดไอครับนะครับผม แล้วก็มีสูริกอนครับ ผมสร้างเป็นหาจุดหามิลมากครับเพราะว่า สี่จุดแปด มิลมันยังหลายอยู่ อันนี้เป็นสู้โอริกอน ห้าจุดห้า มิล นะครับเนาะ อืม จะสร้างมา สร้างมาโบราณพี่น้องสามารถให้ประมาณหนึ่งครับเนาะ เอาเด้อบริสร้างจอไอ้เครื่อง New west สี่แปดแปดพาดไว้กับ กับแอร์ไลน์มากครับแอร์ไลน์มาอ่าตามเบอร์หน้าจอที่ผมขึ้นมาตอนนี้นะครับผมนะแอร์ไลน์สั่งซื้อเลยครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นไอ้สั่งซื้อเครื่องหรือว่าซื้ออุปกรณ์ อะไรหรือเครื่องทุกอย่างนะครับอยู่ในห้องเก็บของครับ จะแอร์ไลน์มาเบอร์เบอร์เดียวกันนี่ทั้งหมดเลยนะครับเนาะอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะอืมคร่าวๆครับผมเดี๋ยวผมจะเก็บของเข้าห้องก่อนครับเดี๋ยวมันจะมืดครับผม